รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของครึ่งปีหลังแล้วอาจารย์ก็มีทำคลิปเรื่องครึ่งปีหลังไปแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูในช่องนะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับถือว่ามีการปรับเปลี่ยนของดวงดาวเนี่ยถึงห้าครั้งเลย และจะมีครั้งสำคัญที่สุดเลยคือตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม ดาวพระเสาร์เป็นประธานแห่งความบาปเคราะห์เป็นประธานของความทุกข์ระทมต่างๆนานานะจะเริ่มเดินถอยหลังนะครับแล้วจะเดินถอยหลังแบบนี้ไปสี่เดือนเลยฉะนั้นแปลว่าอะไรความเหนื่อยความหนักเนี่ยมันจะลดกำลังลงพอลดกำลังลงในช่วงสี่เดือนนี้ตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะดาวเสาร์จะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณสี่พฤศจิกายนนะฉะนั้นช่วงนี้จะส่งผลดีทุกลัคนาเลยนะครับ จังหวะที่สองนะก็คือวันที่เก้านะวันที่เก้าดาวพระศุกร์จะมีการย้ายราศีดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนแห่งโภคทรัพย์ต่างๆเป็นตัวแทนแห่งโลกียะเป็นตัวแทนแห่งความสุขนะจะมีการย้ายราศีพอย้ายราศีเนี่ย ได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะเป็นถึงราชาโชคเลยนะครับเลขหกเป็นราชาโชคนี่ดีแน่เลยจะส่งผลดีทางการเงินจะส่งผลดีด้านความสุขความสบายนะให้กับทุกๆลัคนาเลยนะครับ วันที่สิบสามกรกฎาคมดาวอังคารจะมีการย้ายราศีเช่นกันแล้วการย้ายในครั้งนี้ก็จะได้คุณภาพเป็นราชาโชคอีกเช่นกันนะครับพอตำแหน่งดาวอังคารเป็นราชาโชคเนี่ยนะครับก็จะส่งผลดีเพราะดาวอังคารเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นนักรบเป็นทหารเป็นอะไรต่างๆนะเวลามีกำลังที่ดีเป็นราชาโชคเนี่ยก็จะส่งผลดีมากๆนะครับเหตุการณ์ถัดมาวันที่สิบหกกลางเดือนดาวอาทิตย์ต้นกำเนิดของชีวิตต่างๆมีการย้ายราศีในช่วงวันที่สิบหกย้ายแล้วได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรมหาจักรจะฟักตัวให้เป็นใหญ่ได้แต่ก่อนจะใหญ่ได้นี่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานานะครับแล้วก็เหตุการณ์สุดท้ายช่วงวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมดาวพระพุธจะมีการเดินถอยหลังแต่การถอยหลังตรงนี้จะถอยหลังสั้นๆไปเดินหน้าอีกทีก็สิบสองสิงหานะฉะนั้นภาพรวมของเดือนกรกฎาคมเนี่ยเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับของทุกลัคนาเลยนะ ลัคนาพฤษภกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับชาวลัคนาพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์นะครับตั้งแต่ต้นเดือนดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในภพการเงินของตัวเองเลยแล้วก็มีตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เนี่ยเป็นจุลจักรเดือนนี้ดาวประจำตัวเนี่ยก็จะมีการย้ายราศีอีกแล้วพอย้ายราศีแล้วเนี่ยนะครับ ได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงราชาโชคเลยนะชาวพฤษภเนี่ยนะดาวประจำตัวเป็นราชาโชคโอ้โหส่งผลดีแน่นอนส่งผลให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยมีโอกาสดีทางการเงินจากทุกทิศทุกทางนะใช้คำนี้เลยนะทุกทิศทุกทางเลยนะเงินไม่ว่าจะเป็นเงินทวงหนี้เงินกู้เงินอะไรก็ตามหรือเงินจากการทำงานหรือรายได้เสริมอาชีพเสริมดีมากใครยังไม่มีอาชีพเสริมรายได้เสริมก็รีบไปปั้นนะเออแล้วก็จะมีความสุขความสบายใจมากขึ้นนะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยดาวพระเสาร์หนึ่งกรกฎาคมดาวพระเสาร์เนี่ย เริ่มเดินถอยหลังและจะถอยหลังอย่างเนี้ยสี่เดือนเลยเต็มๆเลยไปเดินหน้าอีกทีนู่นเลยนะครับเดือนพฤศจิกาจะส่งผลดีให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะ โดดเด่นเรื่องหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเกื้อกูลผู้ใหญ่เมตตาส่งผลดีเรื่องยศเรื่องตำแหน่งเรื่องโอกาสเปลี่ยนแปลงในการทำงานไปในทิศทางใหม่สู่ความเจริญรุ่งเรืองนะเนี่ยแล้วกว่าดาวเสาร์เขาจะเดินหน้าเนี่ยนะ ใครที่ต้องมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งช่วงเดือนตุลาพฤศจิกานะไปคุยกับหัวหน้างานไปทำอะไรกันเอาไว้นะอันนี้จะดีมากนะชาวพฤษภใครที่อยากรู้ว่าตัวเราจะเป็นอย่างไรเพราะสิ่งที่อาจารย์ดูให้เนี่ยมันเป็นดาวจรนะดาวจรหมายถึงดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้าจริงๆนะครับยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของตัวเองถ้าเป็นดาวชะตากำเนิดเนี่ยมันต้องผูกลัคนาคำว่าผูกลัคนาต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาผูกลัคนานะถึงจะรู้ว่า ตัวเราเนี่ยมันมีผลเทียบกับดาวจรยังไงถ้ามันไปตรงกันก็จะเป็นผลตามที่อาจารย์พยากรณ์ไปเลยนะแต่ถ้ามันไม่ตรงกันเนี่ยแหละอันเนี้ยมันถึงจะต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับว่าดวงครึ่งปีหลังของเรามันจะเป็นยังไงมันจะได้เป๊ะๆกันไปได้นะครับดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะดาวเสาร์ประธานแห่งความบาปเคราะห์ประธานแห่งความเหนื่อยยากทุกข์ระทมจะเดินถอยหลังสี่เดือนตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสี่พฤศจิกายนจะใช้โอกาสนี้ยังไงให้เดินให้ถูกทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคช่วงชิงจังหวะและโอกาสให้รอดพ้นจากอุปสรรคความเหนื่อยยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้รุ่งเรือง และดาวพฤหัสประธานแห่งความดีงามความสุขความเจริญของชีวิตจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่สามตุลาคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดจะปรับตัวอย่างไรให้เกิดผลกับดวงชะตาแบบก้าวกระโดดตรวจดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำทุกปัญหามีทางออกอย่ารอช้าอย่าปล่อยให้ปัญหารุกลามใหญ่โตจนแก้ไม่ได้ ดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะ วันที่เก้ากรกฎาคมนะครับดาวพระศุกร์คือดาวประจำตัวเนี่ยย้ายราศีเข้าสู่เรือนสัตว์ชะและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคโอ้โหตรงนี้นะชาวลัคนาพฤษภเนี่ยวาจาจะเป็นมหาลาภเลยไปเจรจาไปสื่อสารมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาเลยโดยเฉพาะเรื่องการเงินใครอยากได้เงินกู้ไปเจรจาไปยื่นกู้มีโอกาสผ่านใครที่รอคอยคอมมิชชั่นใครรอคอยโอกาสความสำเร็จมีความสำเร็จสบายใจโดดเด่นทีเดียวนะเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยดาวประจำตัวเป็นราชาโชค ราชาโชคเป็นโชคอย่างพระราชาโชคที่มาง่ายๆนะมีความสำเร็จดีนะครับ พอวันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยดาวอังคารมีการย้ายราศีเข้ามากุมลัคนาเลยแล้วพอย้ายมากุมลัคนานะ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอีกโอ้โห นะชาวลัคนาพฤษภนี่จะดีไปถึงไหนเนี่ยนะหลายดวงดาวประจำตัวก็เป็นราชาโชคดาวที่มากุมลัคนาก็เป็นราชาโชคอีกแล้วดาวอังคารนะเข้ามามาเจอกับดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความดีงามอีกแล้วได้กำลังเป็นคู่สมพลยิ่งล้ำกำลังตรงนี้ตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมเป็นต้นไปนะ จะมีผลดี หุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจา connection กัลยาณมิตรผู้ใหญ่เจ้านาย จะมาสนับสนุนเกื้อกูลโดดเด่นมากๆเลยนะครับจะมาช่วยเหลือมาเมตตาเราโดยเฉพาะเรื่องการงานสำเร็จสมปรารถนาแล้วการเงินก็จะดีตามด้วยนะครับฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจะมีวันออกรถวันสู่ขอวันสมัครงานขึ้นบ้านใหม่ลงเสาเอกอะไรต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เข้าไปดูกันแล้วก็จะมีฤกษ์สำหรับการปลุกเสกวัตถุมงคลปลุกเสกมหายันมนตามีบทสวดมนต์มีความรู้ทางโหราศาสตร์มีการสอนธรรมะปฏิบัติสมาธิปฏิบัติต่างๆที่อาจารย์สอนไปรวบรวมไว้อยู่ในเว็บไซต์ทั้งหมดไปดาวน์โหลดบทสวดเสียงสวดได้นะครับเข้าไปดูกันนะครับพอวันที่สิบหกกรกฎาคม ดาวอาทิตย์ย้ายราศี ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตและเป็นเจ้าเรือนพันธุพันธุก็หมายถึงหน้าที่การงานหมายถึงทรัพย์สินบ้านรถก็ได้นะย้ายตำแหน่งแล้วพอย้ายตำแหน่งแล้วเป็นมหาจักรมหาจักรหมายถึงว่าจะยิ่งใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ต้องลุยต้องฝ่าฟันเข้าไปนะฉะนั้นชาวลัคนาพฤษภหน้าที่การงานจะมีความมั่นคงชัดเจนขึ้นจะมีความสุขสบายใจมากขึ้นมีความมุ่งมั่นมากขึ้นต่อแผนงานสิ่งต่างๆที่เราวางแผนอนาคตเอาไว้เนี่ยนะครับ
ไขรหัสชีวิต พลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูง ที่จะช่วยไขความลับ และแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ Line at OpenDown
พอประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมดาวพระพุธโคจรเดินถอยหลัง ดาวพระพุธก็เป็นเจ้าเรือนการเงิน เป็นเจ้าเรือนปุตตะนะ ตรงเนี้ยบางคนอาจจะมีโอกาสนำเม็ดเงินไปลงทุนเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือซื้อของซื้อทรัพย์สินอะไร หรือเอาไปลงทุนแล้วเกิดเงินต่อเงินเกิดอาชีพเสริมรายได้เสริม งานสร้างเงินเงินสร้างงาน ทุกอย่างก็จะนำพาสู่ความสำเร็จดีนะครับ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ หก ห้า สาม เก้า สี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ ก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ สิบโมงถึงเที่ยง อาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกัน อาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับ ทุกวันเลย รวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับ ใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะ อาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วย ใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับ รวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะ เลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลย พอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะ หรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลย อาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือ พลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะ แก้ไขเลขที่บ้าน แก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับ และใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับ เข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ อาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับ คัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์ แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี สองห้าหกเจ็ด เลย ใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับ ก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์ มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะ มีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆสองเดือนด้วย แล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับ อีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับ อันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับ จะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไง มีบทพูด มีขั้นตอนพิธีกรรม มีบทสวดมนต์นะครับ สวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ